สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วคลิปนี้เรามาพูดถึงคนลายมือกากบาท นะครับเหมือนกันเช่นเคยนะครับผมคนลายมือกากบาทถึงเวลาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดไม่อยู่นะครับผมมีเรื่องเล่าต่างๆเกิดขึ้นมากมายสำหรับคนลายมือกากบาทนะครับหรือเรียกอีกอย่างก็ได้นะครับอาถรรพ์กากบาท มันถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่จูนติดกับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านกีดกั้นความเฮงความปังของท่านเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านควรที่จะต้องรู้เอาไว้นะครับรู้เอาไว้นะครับรู้เอาไว้แล้วก็เอาไปปรับใช้สำหรับคนอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ ชะตาชีวิตของคนอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจถ้าบ่งบอกได้เลยว่าก็ถือว่าเป็นชะตาที่ดีนะครับในวัยกลางคนจะสมหวังประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย รวยรวยรวยนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแต่ว่าท่านรู้หรือไม่ ว่าสิ่งต่างๆนั้นมันมีข้อกีดกั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับเรื่องราวต่างๆที่มากีดกั้นในดวงชะตาหรือคนอื่นก็อาจจะเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ นะครับแต่สำหรับสายของเรานะครับสายมูเตลูของเราก็เรียกว่าเรื่องราวลึกลับ นะครับผมไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับดวงชะตาของเราเราจะได้รวยรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจริงๆแล้วท่านไม่ใช่แปลว่าท่านจะไม่มีบุญกุศลวาสนาถ้าท่านบอกว่าณเวลานี้ผมกำลังตกระกำลำบาก นะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานทางด้านเรื่องความรักก็ไม่สมหวังทางด้านเรื่องการงานการเงินก็ไม่สมหวังขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลนะครับ ย้ำนะครับขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลแต่ว่าโดยส่วนรวมแล้วบอกได้เลยว่าคนลายมือกากบาทต้องดีสินะผมไม่ดีได้ยังไงนะแต่อย่างน้อยก็ต้องมีปัญหาเข้ามาแน่นอนเพราะว่าเส้นวิ่งมาบรรจบ นะผมเจ็บแน่นอนไม่เจ็บให้มันรู้ไป นะครับผมยิ่งมีกากบาทสเปะสปะขึ้นตามลายมือแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ล้วนแล้วแต่ต้องดูจากเส้นชีวิตนั่นเอง นะครับเส้นชีวิตสำคัญที่สุดนะครับและต่อด้วยเส้นวาสนาดูซิว่ามันจะต่อกันหรือเปล่า นะผมแต่ว่านะครับโดยส่วนมากแล้วคนมีบุญวาสนาตกตำแหน่งมีบุญวาสนาต้องต่อแน่นอน นะครับเส้นวาสนาต้องต่อกับเส้นชีวิตแน่นอนแต่ยังไงก็แล้วแต่เราจะดูแบบนั้นมันก็ นะครับผม ก็ค่อยๆเรียนรู้ก็ดูได้ นะครับไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับดูหลักๆก็สามารถดูได้แล้วนะครับเส้นชีวิตสำคัญเป็นที่สุดแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่กีดกั้นในโชคชะตานะครับท่านเชื่อหรือไม่ว่าท่านโดนเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับผมไปทำผิดศีลนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นศีลสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับคนลายมือกากบาท นะครับผมไม่ว่าจะทำผิดศีลทำสิ่งเลวร้ายทำสิ่งที่ทำเรื่องแย่ๆเอาง่ายๆเรื่องไหนที่ท่านรู้สึกแย่นั่นก็แย่แล้วนะครับเราไม่ควรที่ไปแตะต้องพอไปแตะต้องเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาบุญกุศลมันได้ผ่านไป นะครับผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็จะประเดประดังเข้ามาในเมื่อเส้นมันวิ่งมาจบอยู่แล้วมันมีกากบาทขึ้นอยู่ตรงกลางฝ่ามืออยู่แล้วนะครับผมเจ็บปวดแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับผมก็ยังจะดิ้นรนเพื่อจะไปให้เจอสิ่งนั้นอีกเหรอนะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คลิปนี้คอนเทนต์ของเราคือดวงชะตาถึงบุญกุศลวาสนาไงหมอซันขออนุญาตพูดเรื่องตรงนี้ก่อนเรื่องกีดกั้นก็เพราะว่าบุญกุศลถึงเวลาบุญกุศลวาสนาหมอดูบอกว่าดวงชะตาคุณกำลังจะเฮงกำลังจะปังกำลังจะรุ่งโรจน์กำลังจะประสบความสำเร็จแต่ยังไงก็แล้วแต่ เฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างมันตามติดในตัวคุณนะครับผมแล้วหมอดูเขาดูจากตรงไหนดูจากการเปิดไพ่ นะครับหรือว่าเซนส์ของหมอดูสิ่งเหล่านี้มันจะมาประเดประดังเข้ามาหาหมอดูนะบอกไว้ก่อนนะครับผมถ้าท่านเป็นหมอดูไปเรื่อยๆมันจะรู้เอง มันจะมา นะมันเหมือนไปจูนติดไปเรียกเขามาเอาง่ายๆนะครับผมนะครับเพราะสิ่งเหล่านั้นมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าท่านเจอในลักษณะบอกดวงชะตากำลังจะเฮงกำลังจะปังกำลังจะรุ่งโรจน์สำเร็จ กำลังจะขึ้นกระก้าวกระโดดเลย แต่ว่าท่านไม่ได้ระแวดระวัง นะผมบุญกุศลมันมาจริงนะครับผมนะคอนเทนต์นี้ของเราก็คือว่าบุญกุศลกำลังจะมาครับสิ่งต่างๆก็อะไรก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะครับผมการงานการเงินความรักจะประเดประดังสมหวัง แต่ว่าถ้ามันมีอะไรมากีดกั้นอยู่ ในเมื่อดวงชะตาท่านไปสื่อกับเรื่องราวพวกนั้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการโดนกลั่นแกล้งทางด้านสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับผมมันปิดกั้นนะครับไม่ว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของคนอื่นไปทำแท้ง นะครับผมมันปิดกั้นตัวท่านโอ้โหมันเกิดความอาฆาตเกิดเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับผมมันปิดกั้นตัวนี้ต่อให้ใครมาทักท่านว่าดวงชะตาท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน ก็มันโดนปิดอยู่ นะครับผมโดนปิดอยู่เราก็เชื่อไปตามลายมือนะครับผมลายมือบอกว่านะครับถ้ามีอะไรมากีดกั้นท่านก็ต้องดูแล้วนะครับผมเส้นถูกกำหนดไว้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะดวงบางเส้นก็ขาดหายไป แล้วขาดหายไปแปลว่าอะไรก็แปลว่าช่วงชะตาช่วงนั้นหยุดนั่นเอง นะครับผมนะครับเส้นชีวิตขาดหายไปก็ช่วงชะตาที่นั้นช่วงนั้นเจ็บปวดรวดร้าวหรือว่าเฉียดเป็นเฉียดตายหรือว่าตายแล้วฟื้นก็ได้ นะครับสั้นก็คือสั้นยาวก็คือยาว นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมนะครับผมเส้นวาสนาวิ่งทะแยงขึ้นออกข้างผมบอกได้เลยว่าบุญกุศลวาสนามีแน่นอนนะครับแต่ว่าบางทีหมอซันก็ดูว่ามันมีแน่นอนนะ มันมีแน่นอนนะแต่ว่าดวงชะตาเราเปิดไพ่ย้ำอีกแล้วมันต้องสื่อเข้าไปหลายศาสตร์นะครับลายมือก็บ่งบอกถึงดวงชะตาท่านแต่ว่าท่านไปทำอะไรมาในชาตินี้เราไม่รู้นะท่านจะไปยุ่งเกี่ยวทำบาปทำกรรมหรือว่าทำความดีเราไม่รู้นะผมแต่ว่าเราใช้ไพ่สื่อเขาเปิดขึ้นมาดูโอ้โห นะครับสิ่งต่างๆเข้ามากีดกั้นในโชคชะตาของท่าน นะครับกีดกั้นในโชคชะตานะครับผม ก็เลยทำให้ชะตาชีวิตไปไม่สุด นะครับผมแต่ว่าเมื่อถึงบุญกุศลวาสนานะผมสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นสำหรับคนลายมือกากบาทแน่นอน นะผมดวงชะตาของท่านถูกกำหนดไว้แล้วเศรษฐีเงินล้านดวงชะตาเจ้าเล่ห์นะผมต้องใช้คำนี้เลยนะบางคนบอกว่าผมไม่ได้เจ้าเล่ห์หมอซัน ผมไม่ได้เจ้าเล่ห์นะผมแต่ว่าผมเป็นลายมือกากบาทคนลายมือกากบาทบ่งบอกถึงเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมีสติปัญญารู้เท่าทันคนนะครับเพียงแค่พูดออกมาเองเอ่ยวาจาออกมาข้าก็รู้แล้ว ว่าเองคิดอะไร นะครับท่านลองคิดดูนะคิดตามนะว่าหมอซันพูดจริงหรือไม่จริง นะครับผมในตำราก็กล่าวไว้ดังเช่นนี้นะครับเป็นคนรู้เท่าทันคนแล้วกันและยังไม่จบแค่นั้นดิ นะผมยังเป็นคนที่สื่อเซนส์สัมผัสแรงทางด้านเรื่อง sixth sense นะครับเรื่องราวต่างๆสิ่งที่มองไม่เห็น มันเหมือนกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า นะฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไปนะสำหรับใครบางคนบางคนเขาก็ฟังเอาอย่างนั้นเลยเหรอรู้เหตุ จริงๆนะสื่อเกี่ยวกับพลังจิตสำหรับชาวต่างชาตินี่เชื่อกันแรงเป็นอย่างมากนะครับเรื่องจิตของเรามีพลังแรงเป็นอย่างมาก นะครับแล้วตาสัญลักษณ์นี้มันไม่ใช่บอกว่ามันเป็นขึ้นมาเล่นๆนะครับบอกได้เลยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นทุกคน นะครับ50-50หมอซันใช้คำนี้เลย50-50สำหรับบุคคลนะครับแบมือออกมาบอกมันไม่ใช่ นะผมนะครับ ก็ต้องดูสังเกตให้ดีนะครับในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องพูดถึงบุญกุศลวาสนาเวลาจะมานะผมบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งดีรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายถูกรางวัลที่1ได้ไหมแน่นอนอยู่แล้วครับ นะครับชะตาโชคลาภครั้งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านอยู่แล้ว รับทรัพย์โดยโชครางวัลที่1นะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่1แบบไหนครับผมมรดกก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมเรื่องการเรียนรู้นะครับไปเรียนต่อต่างประเทศก็ถือว่าถูกรางวัลที่1นะผมท่านอย่าไปตีความว่าจะต้องถูกหวยรางวัลที่1อย่างเดียวนะครับต้องถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนะผมถูกลอตโต้นะครับ 4,000 ล้านอย่างเดียวมันแปลได้หลายอย่างนะครับผมบอกถึงการที่จะท่านจะได้เจออะไรบางอย่างสิ่งดีๆหรือตกถังข้าวสารได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะ ก็เส้นมันฟ้องอยู่แล้วนะผมและไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานท่านไปจับถูกจุด นะครับแต่ต้องดูที่สิ่งที่สำคัญเลยนะผมว่าจับถูกจุดณเวลานั้นท่านมีเรื่องอะไรมากีดกั้นหรือเปล่า นะครับเราเชื่อเรื่องการกีดกั้นดวงชะตาเด็ดขาดเป็นอย่างมาก นะครับการกีดกั้นนี้น่ากลัวมากนะผมเคยเจอไหม นะครับผมนะครับลองคิด ด้วยตัวท่านเองนะเคยเจอหรือไม่นะครับผมมันไม่ให้เองรวย นะครับ ข้าไม่ให้เองรวย นะผมมันหมั่นไส้ฉันไปทำอะไรให้เอง เองถึงมาเกลียดข้าอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ทำอะไร แต่เห็นหน้าแล้วหมั่นไส้ ข้าจะเหยียบย่ำเองให้จมดินแม่ เจ็บไหมล่ะครับท่านผมไปทำอะไรให้คุณ นะผมนี่มันคือดวงชะตาของคนอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ ผมไปทำอะไรให้คุณนะผมและทำบุญกับคนไม่ขึ้น ผมไปช่วยคุณแต่คุณกลับเหยียบย่ำผมนี่นะ จะให้มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เป็นไปตามนั้นล่ะครับ เป็นไปตามนั้นไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องกระวนกระวายไม่ต้องหงุดหงิด นะครับผมกลุ่มของเราอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจคอมเมนต์มาเจอแบบนี้หรือเปล่า นะครับผมเจอแบบนี้หรือเปล่า นะครับน้ำตาร่วงรินเรารักคุณที่สุดแต่คุณกลับไม่รักเรา คุณจะเหยียบย่ำให้เราจมดินต่อหน้าพูดอีกอย่างลับหลังพูดอีกอย่างแต่ถามว่าเรารู้ไหม รู้เป็นอย่างมากจุดจุดจุด นะครับผมเซนส์มันแรง นะครับผมสัมผัสเหตุการณ์ล่วงหน้าวันโกนวันพระฝันแม่นเป็นอย่างมากไม่รู้เป็นอะไร อาถรรพ์กากบาทลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับสื่อกับเรื่องราวต่างๆบุญกุศลวาสนาถึงเวลารวยเป็นเศรษฐีครับผม พวกเขาหยุดเราไม่ได้หรอกท่าน พวกเขาหยุดเราไม่ได้หรอก เราจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับผม FC หมอซันคอมเมนต์มา ครับผมมันหยุดเราไม่ได้ครับผมหยุดเราไม่ได้ยังไงก็หยุดไม่ได้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ครับผมเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาเทวดาฟ้าดินก็หยุดไม่ได้ตามที่ครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ นะครับผมเทวดาฟ้าดินยังหยุดไม่ได้แล้วเรื่องเหล่านี้จะหยุดได้ไงแต่ว่ามันโดนกีดกั้นไอตอนที่เรายังไม่เฮงยังไม่แทนที่เราจะได้ไปแบบเรื่อยๆสบายๆไง ก็มันก็เลยไม่สบายเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นความรัก อาจจะมีอะไรผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หงุดหงิดสิ่งเหล่านี้มันจะมาทางด้านเรื่องอารมณ์นะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีสติ นะครับยุบหนอพองหนอเข้าไว้นะครับอานาปานุสตินะครับมีพุทธานุสติอยู่ในใจเห็นพระองค์ใส นะครับแน่นอนรอดพ้นแน่นอน นะครับสิ่งเหล่านี้ท่านต้องควบคุมจิตใจให้ดีนะครับตามจิตใจให้ตั้งมั่นนะครับอย่าให้ใครเหยียดหยามถ้าท่านรู้สึกว่า เข้ามาในลักษณะท่านจับว่าคนนี้รู้สึกได้เลยบอกไว้เลย นะครับสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์สิ่งของนะครับมันมีสื่อสัมผัสพิเศษ นะเพียงแค่เข้ามาก็รู้แล้ว คนนี้คิดไม่ดี คนนี้คิดดี คนนี้มาร้ายคนนี้มาร้าย คนนี้แสงสว่างเป็นสีแดงเลยด้านหลังเป็นสีแดงเลย ครับผมโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัว นี่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับ sixth sense ของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจครับ นะครับ สิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้นท่านควรที่จะลองสังเกตให้ดี นะครับสังเกตเรื่องราวต่างๆให้ดีนะครับผมท่านอย่าบอกว่าไม่มี สังเกตได้ดีครับถ้าท่านมี X 3 ตัวขึ้นตรงกลางฝ่ามือด้วย นะครับถ้าท่านมี X 3 ตัวขึ้นตรงกลางฝ่ามือนะครับบ่งบอกได้เลยว่าท่านเป็นคนมีเซนส์มีอก เราเชื่อไปตามตำราครับ นะครับท่านอาจจะสัมผัสพิเศษได้ขึ้นมาแต่ว่าท่านอย่าหลอกตัวเองเด็ดขาด ครับผมไม่จริงมันไม่จริงมันเลอะเทอะมันประมาณเนี้ยหลอกตัวเอง นะผมเห็นก็คือเห็น ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อย่าหลอกตัวเองนะครับตรงไปตรงมาใจตัวเองยังมาหลอกไม่ได้เด็ดขาด นะผมอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนารวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับจะร่ำรวยใครก็ฉุดท่านไม่อยู่แต่มีเกณฑ์เดินทางไกลนะครับไปรับทรัพย์รวยโชคนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับผมต่างแดนต่างถิ่นก็ได้ทั้งนั้นตั้งแต่เด็กจนโตแล้ว นะผมไม่เจอแบบนี้คอมเมนต์มานะผมโอเคครับขอให้ทุกท่านแจ่มชื่นเมื่อถึงบุญกุศลวาสนานะผมท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะผมแต่พยายามอย่าให้ใครมากีดกั้นในโชคชะตาเราเชื่อไปตามตำราเลยนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชครวยรวยรวยต่อจากนี้ไปพิมพ์ก็มารวยรวยรวยนะผมพิมพ์ก็มานะผมขอให้ท่านแจ่มชื่นสมหวังดังใจหมายนะครับผมนะครับอย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เส้นมันน่ากลัวอยู่แล้วนะครับผมและกลัวโดนมาขนาดนี้แล้วจะกลัวอะไรอีกครับท่าน นะครับเจอมาขนาดนี้นะในชีวิตนะครับเขาเรียกว่าดิ้นทุรนทุรายเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดิ้นนอนกับพื้นมายังมาแล้วฝนตกน้ำตาไหลร่วงนะครับอกหักเจ็บปวดรักสามเศร้าเกิดขึ้นมาหมดแล้วนะครับผมแต่บทจะดีก็ดีสุดๆรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับของช่องหมอซันนะครับผมแช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับ สวัสดีครับ